ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ น้องสแตมป์ก็มารีวิวเยลลี่ลูกตาลนั่นเอง อันนี้นะคะเป็นเมนูขนมเนี่ยค่ะที่กำลังฮิตเลยค่ะเยลลี่ลูกตา อุ้ย เรามีเยลลี่ลูกโลกเยลลี่ลูกแตงโมด้วยนะคะเป็นแบบมีไส้ค่ะนี่นะ ก็จะมีหลายรสนะคะจะมีอยู่3รสนะคะทุกคนรสแรกนะคะเป็นสีชมพูนะคะจะเป็นรสชาติหวานแดงนะคะนี่เป็นแดงจะรสชาติหวานนะคะส่วนสีฟ้านะคะจะรสชาติประมาณ อมเปรี้ยวหวานๆนะคะส่วนสีเขียวนะคะก็จะรสชาติเปรี้ยวแต่ก็ถือว่าไม่ได้เปรี้ยวมากนะก็คือมันเปรี้ยวนะคะทุกคน แต่ไม่ใช่มันเสียนะคะมันเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ ถ้าใครนะคะ อยากได้เยลลี่ลูกตาลนะคะก็พิมพ์มาได้เลยนะคะลูกละ20 บาทค่ะแล้วก็ใครอยากได้ซื้อเป็นกล่องแบบนี้ได้ก็ได้นะคะเพราะว่า เราขายราคาอยู่ที่750 บาทนะคะแล้วก็อยู่ที่ ลูกกระป๋องเนี่ยมีกระป๋องหนึ่งอะทุกคนมีอยู่50 ลูกเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมาแกะกินกันเลยดีกว่า เอาเป็นสีเขียวนะคะวิธีการแกะมันจะมีอยู่3แบบนะคะก็คือ1แกะจากตรงนี้2ก็คือ ที่ดูมาเขาบอกให้แกะอย่างเงี้ยกัดเปาะมันจะออก4ก็คือการที่เราจะบีบ ออกกันนะคะทุกคน นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะพอแกะออกมาแล้วนะคะทุกคนจะเป็นลูกกลมๆสีเขียวๆประมาณนี้เนาะ เอ้ยสีขาวจะเป็นแบบนี้นะคะจะไม่มีลายของลูกกระตาแบบนี้เนาะแต่มันมีไส้ค่ะเดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะทุกคน อร่อยเปรี้ยว อร่อยมากทุกคน ถ้าใครอยากกินนะคะก็ทักมาได้เลยนะคะเหมือนกันเลยค่ะเยลลี่ลูกโลกเยลลี่ลูกแตงโมแล้วก็มีนะคะตามราคาเหมือนเยลลี่ลูกตาเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ